อัศจรรย์แห่งผืนน้ำนำมาซึ่งรอยยิ้มและวิถีชีวิตใกล้น้ำของคนที่นี่ ความสุขไม่ได้มาจากผลผลิตที่มากมาย แต่มาจากน้ำที่มีให้ใช้อย่างเพียงพอตลอดทั้งปี และเป็นเช่นนี้มานานถึง 38 ปีแล้ว เมื่อนับย้อนอดีตไปในปีพุทธศักราช 2511 ได้มีการวางรากฐานการสร้างเขื่อนสิริกิติ์ซึ่งเป็นเขื่อนอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ของประเทศ เพื่อปิดกั้นลำน้ำน่าน ถือเป็นการวางเค้าโครงสาธารณูปโภคที่สำคัญยิ่ง ที่ได้ส่งผลมาจนถึงปัจจุบัน แต่เดิมพื้นที่ลุ่มน้ำน่าน ซึ่งเป็นพื้นที่เกษตรกรรม ต้องเผชิญกับปัญหาน้ำท่วมในฤดูฝนอยู่เสมอ และหากฝนทิ้งช่วงนาน ก็ทำให้เกิดปัญหาขาดแคลนน้ำด้วย รัฐบาลจึงได้วางแผนพัฒนาให้บริเวณลุ่มน้ำน่าน ได้มีระบบควบคุมน้ำตามโครงการพัฒนาลุ่มน้ำน่าน โดยหนึ่งในโครงการดังกล่าวคือ การก่อสร้างเขื่อนผาซ่อม ซึ่งไม่ใช่เพื่อประโยชน์ด้านชลประทานเท่านั้น แต่ยังสามารถใช้เพื่อการผลิตกระแสไฟฟ้าได้อีกด้วย การก่อสร้างเริ่มต้นขึ้นในปีพุทธศักราช 2511 สร้างปิดกั้นลำน้ำน่าน ที่ตำบลผาเลือดอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งในส่วนของตัวเขื่อนดำเนินการโดยกรมชลประทาน สำหรับตัวโรงไฟฟ้า ให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.เป็นผู้ดำเนินการ ซึ่งภายหลังได้รับพระบรมราชานุญาต ให้อัญเชิญพระนามาภิไธย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ขนานนามว่า เขื่อนสิริกิติ์ ภายหลังการก่อสร้างแล้วเสร็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนิน ทรงเปิดเขื่อนสิริกิติ์และโรงไฟฟ้าอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2520 โดยกรมชลประทาน มอบหมายให้กฟผ.เป็นผู้รับผิดชอบในการควบคุมดูแล รักษาเขื่อนนับแต่นั้นมา บัดนี้เขื่อนสิริกิติ์ได้ก้าวเข้าสู่ปีที่ 38 โดยมีผู้บริหารเขื่อนสิริกิติ์จากอดีตจนถึงปัจจุบันที่มีความเสียสละ มุ่งมั่น สร้างสรรค์พัฒนาองค์กรแห่งนี้ ผู้บริหารงานเขื่อนสิริกิติ์จากอดีต เริ่มจากนายธนิตสุวรรณสิริ หัวหน้าโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้า เมื่อปีพุทธศักราช 2512 ถึง 2513 นายสุจินต์ชนะมา หัวหน้าโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้า เมื่อปีพุทธศักราช 2513 ถึง 2514 นายสมบูรณ์มณีนาวา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการเขื่อนสิริกิติ์เมื่อปีพุทธศักราช 2516 ถึง 2518 นายวิทย์ ภูติโยธิน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการเขื่อนสิริกิติ์เมื่อปีพุทธศักราช 2519 ถึง 2522 นายสเริงมกรสาร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการเขื่อนสิริกิติ์เมื่อปีพุทธศักราช 2523 ถึง 2527 นายอนุกูลมิ่งวิมล ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการเขื่อนสิริกิติ์เมื่อปีพุทธศักราช 2528 ถึง 2536 นายคำนวณหิรัญยมาศ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการเขื่อนสิริกิติ์เมื่อปีพุทธศักราช 2536 ถึง 2537 นายดุษฎีสังขสุวรรณ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการเขื่อนสิริกิติ์เมื่อปีพุทธศักราช 2538 ถึง 2539 นายสงวนพลสูงเนิน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการเขื่อนสิริกิติ์เมื่อปีพุทธศักราช 2539 ถึง 2540 นายโสพลเขื่อนธรรม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการเขื่อนสิริกิติ์เมื่อปีพุทธศักราช 2541 ถึง 2543 นายอนุชิตอสัมพินวงศ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการเขื่อนสิริกิติ์เมื่อปีพุทธศักราช 2543 ถึง 2546 นายลักษณะชุ่มกมล ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการเขื่อนสิริกิติ์เมื่อปีพุทธศักราช 2546 ถึง 2549 นายกิติตันเจริญ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการเขื่อนสิริกิติ์เมื่อปีพุทธศักราช 2549 ถึง 2551 นายณัชพลภูมิเวียงศรี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการเขื่อนสิริกิติ์เมื่อปีพุทธศักราช 2551 ถึง 2553 นายสมคิดแข็งแรง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการเขื่อนสิริกิติ์เมื่อปีพุทธศักราช 2553 ถึง 2554 นายธนรัตน์ภูมิกสิกร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการเขื่อนสิริกิติ์เมื่อปีพุทธศักราช 2554 ถึง 2556 ดร.สุเทพเลิศศรีมงคล ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการเขื่อนสิริกิติ์เมื่อปีพุทธศักราช 2556 จนถึงปัจจุบัน เขื่อนสิริกิติ์เป็นเขื่อนดินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศ ปริมาณน้ำที่ไหลเข้าอ่างเก็บน้ำเฉลี่ยมากกว่าปีละ 5,000 ล้านลูกบาศก์เมตร ถูกจัดสรรเพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภค และหล่อเลี้ยงพืชผลในพื้นที่การเกษตรลุ่มน้ำเจ้าพระยา เขตชลประทานกว่า 10 ล้านไร่ อีกทั้งยังเป็นแหล่งประมงน้ำจืดที่ช่วยเสริมรายได้ให้แก่ราษฎรริมสองฝั่งแม่น้ำด้วย กฟผ.กรมชลประทาน และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง จึงต้องมีการวางแผนบริหารจัดการร่วมกัน เพื่อให้การกักเก็บน้ำและระบายน้ำมีความเหมาะสม มีการติดตั้งระบบโทรมาตรลุ่มลำน้ำน่าน เพื่อติดตามและพยากรณ์สถานการณ์น้ำ ใช้เป็นข้อมูลในการบริหารจัดการน้ำในฤดูแล้งและฤดูน้ำหลาก การดูแลโรงไฟฟ้าเขื่อนสิริกิติ์มีการบำรุงรักษาสภาพเครื่องกำเนิดไฟฟ้าปกติ และมีการหยุดซ่อมใหญ่ตามวาระประจำปี 2557 ที่ผ่านมา ได้ดำเนินงาน Overhaul Unit 3 Minor Inspection Unit 4 อีกเรื่องที่ให้ความสำคัญคือ การสร้างคน เปิดโอกาสให้พนักงานรุ่นใหม่ ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการผลักดัน และเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาองค์กร เข้าร่วมในกิจกรรมการสอนงาน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นอกจากนี้ยังเข้าไปดูแลโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนนเรศวร และโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนแควน้อยบำรุงแดน จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งถือเป็นความรับผิดชอบภายใต้ความร่วมมือในการพัฒนาโรงไฟฟ้าพลังน้ำท้ายเขื่อนชลประทาน ด้วยปริมาณน้ำที่กักเก็บจำนวนมหาศาล มีความจุ 9,510 ล้านลูกบาศก์เมตร และแม้ว่าโครงสร้างเขื่อนแห่งนี้จะถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานให้เกินกว่า 900 ปี อีกทั้งลักษณะที่เป็นเขื่อนดินทำให้มีความยืดหยุ่นสูงอยู่แล้วก็ตาม แต่ก็ยังคงมีการดูแลรักษาความมั่นคงของเขื่อนเพื่อความปลอดภัย โดยมีการตรวจสอบสภาพเขื่อนอยู่เสมอ ซึ่งเป็นไปตามหลักมาตรฐานสากล นอกจากการบริหารจัดการเพื่อการชลประทานและการผลิตไฟฟ้า เขื่อนสิริกิติ์ยังดูแลเอาใจใส่สังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อมรอบข้างไปพร้อมกัน ด้วยกองทุนพัฒนาไฟฟ้าที่ได้รับจัดสรรในแต่ละปี โครงการเพื่อสังคมต่างๆ รวมไปถึงการสร้างแหล่งเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน เขื่อนสิริกิติ์และเขื่อนดินช่องเขาขาด โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี แหล่งรวบรวมตัวอย่างพันธุ์พืชหายาก พืชสมุนไพรท้องถิ่น ไว้ศึกษาและอนุรักษ์ให้คงอยู่ จะเห็นได้ว่าต้นไม้ป่าของที่นี่ยังคงมีอยู่อย่างมากมาย บ่งบอกถึงความตั้งใจในการดูแลอนุรักษ์พื้นที่ป่าภายในเขื่อน ต้นไม้น้อยใหญ่ถูกปกปักรักษาไว้ให้เจริญเติบโต ซึ่งไม่ใช่แค่ภายในเขื่อน แต่ยังขยายต่อนำไปสู่การปลูกและฟื้นฟูอย่างต่อเนื่อง จนถึงพื้นที่ป่าต้นน้ำ ภายใต้โครงการปลูกป่ากฟผ.เฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อสร้างความอุดมสมบูรณ์ กลับคืนสู่พื้นป่า ดิน และน้ำด้วย โครงการเพาะพันธุ์ปลาท้องถิ่นสู่ลำน้ำน่าน ส่งเสริมให้ชุมชน มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์พันธุ์ปลาท้องถิ่น และเป็นการเพิ่มขยายพันธุ์ปลาในลุ่มน้ำน่าน นอกจากนี้เขื่อนสิริกิติ์เล็งเห็นถึงความสำคัญของเยาวชน อาทิ โครงการติวเข้มเติมเต็มโอกาส การมอบทุนการศึกษาประจำปี และค่ายเยาวชน สุดท้าย ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งคือ คนกฟผ.ผู้ปฏิบัติงานกฟผ.และลูกจ้างทุกคน คือพลังสำคัญที่จะช่วยขับเคลื่อนองค์กรให้เจริญก้าวหน้า และทำประโยชน์สูงสุดแก่สังคม ประเทศชาติ ด้วยการทำงานอย่างมืออาชีพ มีความสร้างสรรค์คล่องตัวน่าเชื่อถือ และมีความเอื้ออาทร จะทำงานตอบสนองต่อสังคม
Life
และประชาชนให้มากยิ่งขึ้น
is
เพื่อความสุขของทุกคนใน
good.
ประเทศชาติ
It is good to me, and it was meant for you to live and be free, to live and be free. Walk the path, take some time to laugh, and maybe it's been a while, but even try to smile, even try to smile.
ผืนน้ำ ได้หล่อหลอมทุกสิ่งมารวมกันอย่าง
'Cause today is only
กลมกลืน ทุกคนที่นี่
and
มีความสุขจากการใช้น้ำ ซึ่งไม่ใช่แค่เพียงเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตและสรรพสิ่ง แต่ยังสรรสร้างสู่พลังงานไฟฟ้า ยังประโยชน์ให้กับคนไทยทั้งประเทศ เขื่อนสิริกิติ์มุ่งมั่นตั้งใจที่จะรักษาความสมดุลนี้ไว้ ด้วยการดำเนินภารกิจอย่างเอาใจใส่ เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างผาสุกและความภาคภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งของความมั่นคงให้กับระบบการไฟฟ้าของไทย เขื่อนสิริกิติ์ 38 ปี มิตรไมตรีที่ยั่งยืน
have.